สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนคำกริยาสามช่องตอนที่สองกันต่อเลยนะครับอ่าตอนที่สองแล้ว ครูอยากจะกระซิบนักเรียนทุกคนว่า หัวใจหลักของภาษาอังกฤษ ก็คือคำกริยาสามช่องนี่แหละครับนักเรียน แต่ไม่มีใครรู้ งั้นนักเรียนรู้แล้วว่ามันสำคัญ หัวใจต้องสำคัญใช่ไหมครับ สำคัญมากเราต้องฝึกท่องกริยาช่องหนึ่ง สอง สามทุกวันเลย นะครับ ฝึกท่องทุกวันจนจำได้เลย เห็นกริยาช่องหนึ่งปุ๊บ ต้องเห็นกริยาช่องสองช่องสามตามมานะครับ แล้วรู้ความหมายด้วย งั้นเรารู้ว่ามันสำคัญอย่างนี้ เราไปฝึกท่องกันต่อเลยนะครับ ต่อไปข้อ สี่สิบ hold held held ถือ กุมมือ จับไว้ เกาะไว้ hold held held ถือ กุมมือ จับไว้ เกาะไว้ ข้อ สี่สิบเอ็ด hurt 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 เจ็บ ทำร้าย บาดเจ็บ hurt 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 เจ็บ ทำร้าย บาดเจ็บ ข้อ สี่สิบสอง keep kept kept เก็บไว้ รักษาเอาไว้ keep kept kept เก็บไว้ รักษาเอาไว้ ข้อ สี่สิบสาม know knew known รู้ รู้จัก ทราบ know knew known รู้ รู้จัก ทราบ ข้อ สี่สิบสี่ lay laid laid วางลง ออกไข่ lay laid laid วางลง ออกไข่ ข้อ สี่สิบห้า lead led led นำ นำพา นำทาง Lead led led นำ นำพา นำทาง ข้อ สี่สิบหก Leave left left ออกจาก ออกไปจาก ทิ้งไว้ Leave left left ออกจาก ออกไปจาก ทิ้งไว้ ข้อ สี่สิบเจ็ด Lend lent lend ให้ยืม lend lent lend ให้ยืม ข้อ สี่สิบแปด Let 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 ปล่อยให้ อนุญาตให้ Let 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 ปล่อยให้ อนุญาตให้ ข้อ สี่สิบเก้า Light lit lit ไฟนีออน จุดไฟ สว่าง เบา เบาหมายถึงน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเบาทุกชนิดนะครับ อีกครั้งนะครับ Light lit lit ไฟนีออน จุดไฟ สว่าง เบา ต่อไปครับ หน้าต่อไป ต่อไปข้อ ห้าสิบ Lose lost lost หาย ทำหาย หลงทาง Lose lost lost หาย ทำหาย หลงทาง ข้อ ห้าสิบเอ็ด Make made made ทำ make made made ทำ ก็ห้าสิบสอง Mean meant meant หมายความว่า mean meant meant หมายความว่า ข้อ ห้าสิบสาม Meet met met พบกัน เจอกัน มีนัดกัน Meet met met พบกัน เจอกัน มีนัดกัน ข้อ ห้าสิบสี่ Pay paid paid จ่าย ชำระ ใช้ให้ Pay paid paid จ่ายชำระใช้ให้ ข้อห้าสิบห้า Put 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 วางใส่ Put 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 วางใส่ ข้อห้าสิบหก Read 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 อ่าน Read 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 อ่านนะฮะช่องสองกับช่องสามต้องอ่าน red ออกเสียงเหมือนสีแดงเลยนะครับช่องสองช่องสามนะครับเขียนเหมือนกันหมดเลยนะครับคำว่า read แต่ช่องสองช่องสามต้องอ่านเป็น red ออกเสียงเหมือนสีแดงนะครับ จำพิเศษนะครับข้อห้าสิบหก ข้อห้าสิบหกใหม่ครับ Read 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 อ่านข้อห้าสิบเจ็ด Ride rode ridden ขี่ขี่รถ Ride rode ridden ขี่ขี่รถ ข้อห้าสิบแปด Ring rang rung เสียงกริ่งดังเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น Ring rang rung เสียงกริ่งดังเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ข้อห้าสิบเก้า Run ran run วิ่ง Run ran run วิ่ง ต่อไปข้อหกสิบ Say said said พูดพูดว่า Say said said พูดพูดว่า ข้อหกสิบเอ็ด สี สอ seen เห็นเจอดู พบกัน สี สอ seen เห็นเจอดู พบกัน ข้อหกสิบสอง Sell sold sold ขาย Sell sold sold ขาย ข้อหกสิบสาม Send sent sent ส่ง ส่งไป Send sent sent ส่ง ส่งไป ข้อหกสิบสี่ Set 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 ตั้งวางจัดตก Set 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 ตั้งวางจัดตก ข้อหกสิบห้า Shake shook shaken เขย่า สั่นปั่น Shake shook shaken เขย่าสั่นปั่น ข้อหกสิบหก Show showed shown แสดง ให้ดู Show showed shown แสดงให้ดู ข้อหกสิบเจ็ด Shrink shrank shrunk หดเหี่ยว หดหาย ลดค่า Shrink shrank shrunk หดเหี่ยว หดหาย ลดค่า ข้อหกสิบแปด Shut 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 ปิด Shut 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 ปิด ข้อหกสิบเก้า Sing sang sung ร้องเพลง Sing sang sung ร้องเพลง ต่อไปข้อเจ็ดสิบ Sit sat sat นั่ง Sit sat sat นั่ง ข้อเจ็ดสิบเอ็ด Sleep slept slept นอน Sleep slept slept นอน ข้อเจ็ดสิบสอง Speak spoke spoken พูด Speak spoke spoken พูด ข้อเจ็ดสิบสาม Spend spent spent ใช้จ่าย ใช้จ่ายเวลา Spend spent spent ใช้จ่าย ใช้จ่ายเวลา ข้อ เจ็ดสิบสี่ Stand stood stood ยืน Stand stood stood ยืน ข้อ เจ็ดสิบห้า Sweep swept swept กวาด Sweep swept swept กวาด ข้อ เจ็ดสิบหก Swim swam swum ว่ายน้ำ Swim swam swum ว่ายน้ำ ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด Take took taken เอาไป พาไป หยิบไป Take took taken เอาไป พาไป หยิบไป ข้อ เจ็ดสิบแปด Teach taught taught สอน Teach taught taught สอน ข้อ เจ็ดสิบเก้า แถ ถอ ท่อน ฉีกขาด แถ ถอ ท่อน ฉีกขาด ต่อไปข้อ แปดสิบ นะครับ Tell told told บอก Tell told told บอก ข้อ แปดสิบเอ็ด อ่า ข้อ แปดสิบเอ็ด นะครับ มีตัว th นะครับ ลิ้นต้องโผล่ออกมาให้ฟันขบก่อนค่อยพูดคำนั้นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวครูขีดเส้นใต้ให้ก่อนนะฮะ ตัว th มีข้อ แปดสิบเอ็ด กับข้อ แปดสิบสอง ลิ้นจะต้องโผล่ออกมาและให้ฟันขบก่อนค่อยพูดคำนั้นๆ ที่ครูเขียนไว้นะครับ อ่า ทีนี้ถ้าโผล่ออกมาเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ ต่อเต่ามันจะออกเป็นซอโซ่ นั้นถูกทั้งสองแบบนะครับ อ่า ใครโผล่ไม่ได้ก็ลองโผล่อีกสักนิดนึงก็ยังดีนะครับนะโผล่แต่พองามลองดูในกระจกได้นะครับ ลิ้นโผล่ออกมานะครับ ค่อยพูดนะฮะ ข้อ แปดสิบเอ็ด ครับ think อ่าโผล่ออกมาอีกหน่อยนึงครับ think แลบลิ้นออกมาเลยครับโผล่ออกมาเลยครับ think ช่องสองครับ thought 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 ช่องสามครับ thought thought เอาช่องหนึ่งใหม่ครับคำว่า think ข้อแปดสิบเอ็ดใหม่ครับ think think ช่องสองครับ thought thought ช่องสามครับ thought thought ดีมากครับ ไปข้อแปดสิบสองครับ ลิ้นโผล่ออกมาก่อนครับ throw อีกครั้งครับ throw ตัวที่สอง through through ตัวที่สามครับ thrown thrown แปลว่าขว้างปาเหวี่ยงนะครับอ่ะขอข้อแปดสิบเอ็ดใหม่ครับแปดสิบเอ็ดลิ้นโผล่มาครับ แล้วพูดว่า think อ่ะออกไปทางซอโซ่นะครับ think ช่องสองครับ thought thought ช่องสามครับ thought thought แปลว่าคิด ต่อไปข้อแปดสิบสองนะครับ ลิ้นโผล่มาแล้วพูดว่า throw throw ช่องสองครับ through through ช่องสามครับ thrown thrown แปลว่าขว้างปาเหวี่ยงนะครับ ตัวยากหมดไปแล้วนะครับ ต่อไปตัวง่ายครับ ก็แปดสิบสามอืมดีมากครับ understand understood understood เข้าใจ understand understood understood เข้าใจ ข้อแปดสิบสี่ครับ wake อ่ามีตัว W คำทุกคำของภาษาอังกฤษถ้ามี W เราต้องทำปากจูๆก่อนค่อยพูดนะครับ ค่อยพูดคำนั้นๆนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเรามาเริ่มออกเสียงตัวข้อแปดสิบสี่นะครับทำปากจูค่อยพูด wake นะครับอ่าพร้อม wake woke woken ตื่น ตื่นนอน ปลุก อีกครั้งหนึ่งครับ wake woke woken ตื่น ตื่นนอน ปลุก ต่อไปข้อแปดสิบห้าทำปากจูและพูดครับ แหว หว วอน สวมใส่ แหว หวอ วอน สวมใส่ ต่อไป แปดสิบหก ครับ วิน หวัน วัน ชนะ วิน หวัน วัน ชนะ ต่อไป แปดสิบเจ็ด ครับ ทำปากจูก่อน แล้วตัว W ไม่ออกเสียงนะครับ ขยับมาออกเสียงตัว R เลยครับ ทุกคำเลยถ้าเกิดว่า W นำหน้าตัว R W ไม่ออกเสียงนะครับ ขยับมาออกเสียงตัว R แต่ยังไงก็ต้องทำปากจูก่อนนะครับ อ่ะ พร้อม write wrote written อีกครั้งหนึ่งครับ write wrote written อ่า คำนี้อ่านว่า written นะครับ หันลิ้นด้วยนะครับ อย่าไปอ่านว่า written นะฮะ ไม่ถูกนะครับ written นะครับ write wrote written เขียน โอเคครับ อ่า ถ้านักเรียนฝึกกริยาสามช่องนะฮะ บ่อยๆแล้ว จนขึ้นใจแล้วจำคำศัพท์ได้ ขอให้นักเรียนย้อนกลับไปฟังคลิปที่ เจ็ดแปดเก้า ฟังใหม่นะครับ เจ็ดแปดเก้า เป็นคลิปที่สอนการใช้กริยาช่องที่สองนะครับ แล้วจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนคลิปที่สิบมันเป็นคลิปของการใช้กริยาช่องที่สามนะฮะ เป็นตัวอย่างการใช้กริยาช่องที่สามอยู่ในคลิปที่สิบนะฮะ ก็ฟังมาตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ได้เลยนะครับ จะได้เข้าใจ ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจต้องกลับมาท่องกริยาสามช่องให้ขึ้นใจก่อน แล้วก็ค่อยไปต่อระดับที่เจ็ดใหม่นะครับ ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น โอเค สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ